อาณาจักรโยนกเชียงแสนเป็นอาณาจักรโบราณที่มีตำนานแล้วก็ประวัติศาสตร์กับพื้นที่ทางตอนเหนือของไทย โดยเฉพาะในบริเวณจังหวัดเชียงราย ยาวไปถึงพม่าแล้วก็ลาวตอนเหนือเลย ซึ่งเรื่องราวของโยนกเนี่ยก็มีลักษณะผสมผสานระหว่างตำนานพื้นเมืองกับหลักฐานทางโบราณคดี โดยตามตำนานเนี่ยระบุว่าอาณาจักรโยนกเกิดขึ้นราวคริสตศตวรรษที่หกโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองโยนกนครชัยบุรีศรีช้างแสน ที่ตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำโขงแถวอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายในปัจจุบัน โดยการก่อตั้งอาณาจักรโยนกขึ้นเนี่ยก็มีความเกี่ยวพันกับชนเผ่าไทยลาวดั้งเดิมที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานในแถบนี้ และได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมอินเดียและมอญมาจากทวารวดี ทั้งในด้านศาสนาพุทธแล้วก็ศิลปกรรมต่างๆ เป็นสถานที่ตั้งถิ่นฐานแห่งแรกหลังจากที่ชาวไทยลาวเนี่ยได้อพยพหนีการรุกรานของจีนลงมา โดยมีพระเจ้าสิงหนวัตโอรสของพระเจ้าพีล่อโกะ ซึ่งเป็นกษัตริย์ของอาณาจักรน่านเจ้าเนี่ยแหละที่พากันอพยพลงมาแล้วก็มาก่อตั้งอาณาจักรโยนกเชียงแสนหรือว่าโยนกนครขึ้นจนมาถึงในสมัยของพระเจ้าพังคราชที่อาณาจักรโยนกเนี่ยต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองของพวกลอมหรือว่าพวกขอมดำซึ่งเป็นชนชาติที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้มาก่อนแล้วก็ได้รวมตัวกันเข้ามายึดครองโยนกเชียงแสนเอาไว้ได้ส่วนช่วงเวลาที่อาณาจักรโยนกเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมากที่สุดก็คือช่วงยุคคริสตศตวรรษที่สิบเอ็ดและมีตำนานว่าเชื่อมโยงไปถึงการก่อกำเนิดอาณาจักรล้านนาขึ้นโดยพระเจ้าพรหมมหาราชกษัตริย์แห่งโยนกได้ขยายอำนาจไปอย่างกว้างขวางในแถบภาคเหนือของไทยและกลายเป็นบรรพบุรุษของกษัตริย์ล้านนาในเวลาต่อมาส่วนการล่มสลายของอาณาจักรโยนกเนี่ยเขาเชื่อกันว่าอาณาจักรโยนกเชียงแสนเนี่ยเริ่มเสื่อมอำนาจลงทีละนิดจนในปีคศหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดพวกอาณาจักรมอญทั้งพุกามแล้วก็หริกุลชัยเนี่ยก็ได้ยกทัพเข้ามาเพื่อยึดเมืองโยนกเชียงแสนเอาไว้โดยกษัตริย์ของโยนกในตอนนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถต่อต้านกองทัพของมอญได้จึงพากันเผาเมืองทิ้งเพื่อไม่ให้เป็นที่พักแล้วก็เสบียงอาหารแก่พวกกองทัพชาวมอญพวกนี้แล้วพอเผาเสร็จเนี่ยก็พากันอพยพลงมาทางใต้แล้วก็มาสร้างอาณาจักรใหม่ขึ้นซึ่งต่อมาเนี่ยก็ได้เจริญเติบโตขึ้นแล้วก็กลายเป็นอาณาจักรล้านนาในภายหลังนั่นเองซึ่งต่อมาอาณาจักรโยนกเชียงแสนที่ชาวมอญเขายึดเอาไว้เนี่ยที่ถูกเผาไปแล้วเนี่ยก็เกิดน้ำท่วมขึ้นในช่วงคริสตศตวรรษที่สิบสามทำให้เมืองต่างๆในอาณาจักรเนี่ยถูกทำลายลง พวกมอญเนี่ยก็เห็นว่าถ้าจะมาซ่อมแซมบูรณะเนี่ยมันจะสิ้นเปลืองเงินเกินไป ก็เลยพากันยกทัพกลับทำให้อาณาจักรโยนกเชียงแสนเนี่ย ไม่มีผู้ปกครองแล้วก็กลายเป็นเมืองร้าง